เฮ้ยเฮ้ย
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อยู่นี่
ไอ้นนท์ใครไม่รู้ใครไม่รู้เดินไป ไอ้นนท์มีคนเดินไปนนท์ กูกลัวกูกลัวยี่มันเดินมาแล้ว
รางวัล ไก่ เป็นผู้เบิกทางน่ะ
เมื่อกี้กูเห็นคนวิ่งเต็มเลย
ใครวิ่งวะ
ไม่รู้กูเห็นตรงนู้นอ่ะตรงโกดังอ่ะ ที่มึงเปิดอ่ะ
แก่นะ
ไม่รู้กูกลัวกูกลัว
เรียกมันในแก่เพื่อนเรียกมันในแก่
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไก่ตกแกในแก่ เราต้องเอามันเนี่ยไปยัดปากมัน
ฮะ
เขียวเห็นปะ เฮ้ย จับไก่ก็โง่ปลาตามมาแทงให้
กูต้องเอาไงไว้อ่ะ ไม่กลัว
เฮ้ยเฮ้ยแก่มาแก่มา
อ๋อ
โอ้ แกไม่เห็นแกไม่เห็น
โอ้ยแก่แก่
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วโอ้
โอ้ยกระทะฟาดไง
โอ้โห สถาพันไม่ได้ยา
ไอ้แก่เหรอ เหมือนมึงเฟี้ยวอ่ะไอ้แก่เหมือนมึงเฟี้ยวอ่ะ
ไก่ ไหนแก่ไปไหนละ
ทำ แน่ทำกูกลัวนะไอ้แก่
มา
ฟางด้วยไก่ไม่ได้เฟี้ยวหรอกจริง
หายแก่ ถ้าเกิดวิ่งเข้าหาตัวมึงกดไก่ให้มันเลยนะ
ทำไมอ่ะกดยังไงอ่ะ
เอา กดไก่อะเมาส์คลิกอะ
อุ้ย
เฮ้ยนั่นไหนอะเฮ้ย
หน้าข้างหน้ามึงอ่ะ
เอ้ยเราจ้องไว้ก่อน แกมัน AFK อยู่
คลิกไงนนท์ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
คลิกอะเฮ้ยเฮ้ยคลิกคลิกอย่างนี้ไง
ยังไงอ่ะ
คลิกอะเมาส์คลิกอะ
มันไม่มีเมาส์
ไม่เมาส์เราอะคลิก
คลิกตรงไหน
วันไก่แช่ไก่แช่ เออขอไก่
นู่นไก่อยู่นี่
เอาไก่มาเอาไก่มา
ทิ้งไงอ่ะ
กดที่ขวา เฮ้ยมาแล้วแกมามึงแทงก็มึงแทงแล้วกันเดินนำหน้ากูเดินนำหน้ากูเดินนำหน้ากู
มันอยู่ไหน ไหน
หันหน้าไว้หันหน้าไว้ไปไปไปดิไปดิ
ไหนวะ
ไม่ให้มึงไปไงให้มึงหายแก่ให้มันแดก
อ๋อมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านแล้วมันขึ้นบ้านไปแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าทำงั้นนะเว้ย
มันขึ้นบ้านไปแล้วนนท์
เออไปไปไปเดินหน้าไปดิ
ค่ะวิ่ง ไอ้นนท์มันแดกนะนนท์มันแดกแล้ว
เออ มึงให้มันแล้วเหรอ
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
อะไรวะ
มันอยู่ในบ้านหน้าประตู
เคยทุบไก่ใส่แม่งเลย บ้านถังน้ำเขียว โอเคไปถังเขียวก่อนไปเอาไก่มาไปเอาไก่มา ไปเอาไก่มาเร็ว
ไก่เหรอ
ยังไม่นอนยังไม่นอน เออ
อะไรวะนนท์เนี่ย
มันจะเป็นต้องใช้ รู้ว่าคืออะไร อ๋อ พี่ชายก็ใจเย็น
เสียงแม่งโคตรร้ายกาจอะ
เอาไก่มายัง ไก่อ่ะโอเค น้ำเขียวแล้ว เดี๋ยวทำให้มันเยอะๆก่อน เราจะเอาไก่น้ำเขียวกองไว้ไหนดิ
นี่รถเข็นนะ
เออเอาไก่น้ำเขียวกองไว้ที่รถเข็นกด เมาส์กลางเพื่อ drop เนี่ย ตีไก่เพิ่มเลย
อ๋อ
บอลไปตีไก่เดี๋ยวไปเอาน้ำเขียวเอง
โอเคโอเค
เพิ่มความเข้มข้น ใส่ไปละซุปเลย ไป
เสียงแม่งร้ายกาจมาก
เออถ้าเดี๋ยวเจอยัดปากแน่
<laughs> ยัดปากเลยเหรอ
ยัดปากเลยเนี่ย ทำทั้งหมด9ตัว9ตัวเลยเหรอ ถ้าใครเอาถังน้ำเขียวไป ดับไปมู
นี่อะถีบเลย ถีบเลย
เฮ้ยไก่น้ำเขียวเรามี2ตัวแล้วเหรอ
สองตัวเลยแหละ
เอาไปวางเอาไปวาง อย่าให้มันกินไก่อื่นนะเว้ยถ้าเกิดมันกินไก่อื่นแล้วมันจะลดนะเว้ย เอาชุบโพเนียมชุบโพเนียม ชุบโพเนียม เฮ้ย
มาได้ไงวะนนท์
ตกใจ เมื่อกี้ไก่เขียวเหรอ
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
เฮ้ยไอ้ปอนมาเก็บตรงนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
มาเก็บตุ๊กตาก่อน
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไก่เขียวให้มัน วิ่งมาวิ่งมาวิ่งสวนมาเร็ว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 
เก็บตุ๊กตาคือ
เอาตุ๊กตานี้ไปลงสุสานเอาตุ๊กตานี้ไปลงสุสาน เนี่ยตุ๊กตาเนี่ย
เอาเหรอ
เออเอาไปเอาไปเก็บไป
กูเก็บไปแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไป ไปตรงศาลไปสู่ศาลไปสู่ศาลเลยไม่ต้องสนใจ
แล้วไปทำอะไรต่อ
เออแล้วไปปรากฏไปกดกุญแจนั้นอ่ะกุญแจของศาล
เอา
โอเคแล้วก็อยู่นั่นแหละแล้วสวิงสแวมสวัมอยู่นั่นแหละ โอเคโอเคเห็นละ กำลังไปกำลังไป ก้มหน้านิ่งเลยเนี่ย ตกใจเลยนึกว่ามันมาไม่ได้ ตกใจเลยอ่ะ โอ้ โห เอาไงต่อเพื่อน
กูให้มันกินไปสองตัวละ
โอเค
โอ้ย
นี่มันเหลืออีก7 ตัว
กูต้องเรียกเบาๆแล้วเว้ย
เอ้า แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งหรือเปล่า เหลือไก่น้ำเขียวอีกตัวหนึ่งไหม
มี
มีอีกตัวหนึ่งเหรอโหโห โอเคแล้วมีไก่เขียวตักให้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอายามา เตรียมแทงให้ด้วยแทงให้ด้วย
กูตกใจ
ใช่อ่ะ
เออกูแทงเองกูแทงเอง
โอเคเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
มันมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยให้มัน เอา
กูให้ไปแล้วว่ะ
เอาแล้วมันไถหน้ากูนึงอ่ะ
ไม่รู้
ใส่ให้มันไปยัง
เอ้า มันวิ่งหนีอ่ะเอ้า
ไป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 สารไป cover เดิม
ทำไมมันวิ่งหนีอ่ะ
นี่สาร
ทำไมมันกัดมึงแล้วมันวิ่งหนีวะ
เออทำไมกัดกูอย่างเดียววะ
<laughs> กูสาแทง
เออโอ้ นี่ก็เรียกคนผิดเกิน ผงซูเวล่ะ กำลังไปเพื่อน อยู่ดีก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายเฮ้ยมันมา
เฮ้ย กูแทง
ไก่น้ำเขียวไก่น้ำเขียว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออวิ่งวิ่ง
กูไม่สนโลกแล้วโลกไม่ต้องมาสนกู
ก็น่าให้กูซื้อเทเรียเล่นนะ
กูตกใจว่ะเนาะ
ใช่อ่ะไก่น้ำเขียวอ่ะนะ
มันไปไหนแล้ววะไก่อ่ะ
ไก่หายหมดเลย
เออว่ะไก่หาย
วันนี้ ยังไงจะเล่า อ้าว ไม่ให้กูอ่ะไม่ให้กูตีอ่ะ
อุ้ย ไอ้นนท์ต่อหน้าต่อตา
อ้าว โอ้ไก่ โอ้เมื่อกี้ไก่
ไอ้นนท์
I think she just regained some of her health.
ธรรมดาไปแล้ว
เฮ้ยมัน
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมาอย่างไว
โอ้ยวิ่งดิโอ้ติดติดโอ้ติด วิ่งมาได้ปอนเอ้ย
แม่งเฮ้ยวิ่งปีมาเลย
วิ่งเปรี้ยวมาเลย
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคไปไปเราไป ไปปอนน้ำดิ
กูไม่
มีไก่อ่ะ มีแค่น้ำเขียวเอง เข้มข้นล่ะ
เข้มข้น
โอ้ อ้าว มันซีดอ่ะมันซีดอ่ะตีดมากเลยดิ
เอาดิเอาดิ
เออมาแล้วมันมา
กูวิ่งใส่กูวิ่งใส่
โอเคโอเคไปวิ่ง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 สวนวิ่งสวนขึ้นบ้านเลย เว้ยมันกินไก่อร่อยละ แล้วภารกิจเราก็ต้องมีเพิ่มอย่างเงี้ย โอเคไก่ครบ9ตัวเหมือนเดิม โอ้ย เจนี่ ไก่ไปก่อนกูให้ไก่มันกินให้หมดจนท้องแตกตายเลยได้ไหมวะ ลงมาแล้วเดี๋ยวสอบถามเขาก่อน มาแล้ว ไม่ตืบตืบตืบหน้า
ไอ้นนท์กูไม่มีไก่นุ่น
ที่ไหนอะปอน อะ
กูไม่มี
เอาไก่มึงอะ
ให้มันไปแล้ว
เอามาแล้วเอามาแล้ว เอามาแล้ว เอาน้ำเขียวไปน้ำเขียว ปิดไฟดูดิมันจะเนียนได้ไหมเนียนในความมืดมน กูเนียนในความมืดมนอยู่ แต่ไก่ โอเค บอล วิ่งตามมา วิ่งมาที่ศาลพระภูมิ
ไหนวะมึงอยู่ไหนอะ
ไปศาลพระภูมิดิเพื่อน
มาแล้ว ไอ้นนท์มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็
ไปได้ไหม ไอ้นนท์
ไก่ยัดปากเลยอ่ะ
มึงต้องยัดปาก เอ้า
ไปไก่ยัด ซ่อนตัว
เฮ้ย
เนี่ย